สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถึง อี พี ที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับต้องการที่จะ ได้รถหนึ่งคันแล้วก็ให้ทันช่วงเทศกาลสงกรานต์ของลูกค้านะครับก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้าไว้วางใจเนาะอยู่ถึงโคราชนะครับเคสนี้ก็ยังไว้วางใจที่ทำเรื่องที่เรานะครับกับเคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีครับ Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ สีขาวนะครับเดี๋ยวไปชมกันนะว่าการตกแต่งรถคันนี้ลูกค้าเลือกการตกแต่งโปรอะไรนะครับแต่ขอบอกได้เลยว่าเคสนี้ลูกค้าใช้เงินดาวน์ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าลูกค้าต้องการผ่อนในค่างวดที่ลูกค้า ต้องการผ่อนสะดวกนะครับสำหรับรายละเอียดการดาวน์การผ่อนที่ผมลงไว้ด้านล่างของคลิปนะครับลูกค้าก็เลื่อนดูได้เลยนะฮะว่าลูกค้าดาวน์เท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่นะครับสำหรับเคสนี้ก่อนอื่นไปชมกันนะว่าการตกแต่งรถคันนี้มีอะไรบ้างนะครับที่ลูกค้าได้ ออกแบบการตกแต่งเองตามโปรโมชั่นที่เลือกไว้นะครับ รับชมได้เลยครับผม สำหรับรถคันนี้นะครับก็คือรุ่น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ อีกหนึ่งคันนะครับกับการตกแต่งคันนี้ก็คือลูกค้า ออกแบบการตกแต่งเองตามโปรโมชั่นที่ลูกค้าเลือกนะครับสำหรับโปรโมชั่นที่ลูกค้าเลือกโปรนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นโปรดิฟฟี่นะครับการตกแต่งโปรดิฟฟี่คันนี้ก็เดี๋ยวรายละเอียดตามนี้เลยนะครับอุปกรณ์ชิ้นไหนที่เพิ่มเติมจากโปรเดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังในคลิปนี้เลยนะฮะ อุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับก็คือเป็นโช้คอัพฝากระโปรงหน้าครับ อันนี้ก็คือติดตั้งให้ตามโปรโมชั่นอยู่แล้วนะครับ ก็ลูกค้าที่ทำเรื่องที่นี่เราติดตั้งให้ครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับการตกแต่งสำหรับที่นครหลวงสาขาแจ้งวัฒนะที่นี่นะครับ นะฮะ ส่วนล้ออันนี้ก็คือล้อ อาร์ อี สามสิบ นะครับ รัดด้วยยาง สองสี่ห้า สี่สิบห้า ด้านหน้ากดหน้าลงมาสองนิ้วนะครับ ส่วนด้านท้ายก็คือใส่ซีรีส์ สองเจ็ดห้า สี่สิบ กดหลังลงมาสามนิ้วก็เป็นทรงที่ฮิตนะครับหน้าสองหลังสาม เราใส่ก้อนรองนะครับเราไม่มีการดัดแหนบใดๆทั้งสิ้นนะครับ ลูกค้าอยากทำกับเดิมก็ถอดก้อนรองออกแล้วใส่ ของเดิมกลับเข้าไปได้เลยนะครับส่วนด้านท้ายก็คือ ถอดกันชนหลังออกแล้วก็ใส่ท่อซิ่งครับท่อซิ่งก็คือเป็นงานปลายไดออกท้ายแบบนี้ครับ ก็ อยู่ที่ความชอบนะครับอุปกรณ์ชิ้นนี้ สำหรับโปรดิฟฟี่ คันนี้จะไม่มีกระบะ liner นะครับ เพราะว่าลูกค้าเลือกเป็นดิฟฟี่ เนี่ยฮะ ดิฟฟี่ก็คือใส่เป็นดิฟฟี่ โอ บี ดี ให้นะครับหกตัว แล้วก็มีวัด boost อีกหนึ่งตัวแยกอยู่ด้านขวานะครับ และอุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างที่ลูกค้าเคสนี้เพิ่มเติมเข้ามาจากโปรนะครับ เพื่อที่จะให้รถของตัวเองขับสนุกขึ้นสบายขึ้นก็เป็นตัวนี้ครับ กล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับของ อี ซี ยู Shop นะครับ สองพัน กว่าบาทนะครับ กล่องแบบนี้ขับได้เลยครับ ปรับได้สามระดับ ก็สนุกครับขับ ลื่นขึ้นนะครับ ไม่ต้องไป remap นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ลองไปซื้อใส่ได้เลยนะผมบอกได้เลยนะขับดีมากนะครับ แต่ผมไม่ได้โฆษณานะฮะผมแค่แนะนำอุปกรณ์ที่ดีๆสำหรับลูกค้านะครับ ก็เดี๋ยวยังไงพบกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับ ที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นฮะกับรุ่นยอดฮิตณปีนี้ครับ สี่ ประตู แอล ดี เอ รอชมได้เลยนะ ขอบคุณครับ ค่อยๆไปนะครับ <laughs> เรียบร้อยนะครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์ส่งมอบความสุขส่งมอบรถใหม่ที่จัดได้ตามโปรโมชั่นนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถใหม่ป้ายแดงอยู่นะครับ ลองพิจารณาจากในช่องดูได้เลยนะครับกับโปรโมชั่นต่างๆที่ เรานำเสนอก็เป็นโปรโมชั่นที่ออกรถได้จริงๆนะครับการันตีจากการส่งมอบรถยนต์มาไม่ต่ำกว่า สองร้อย คันนะครับในช่องและก็ยังมีลูกค้าที่กำลังรอออกรถใหม่อยู่อีกจำนวนมากเหมือนกันนะครับ ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ในช่องของ YouTube แล้วก็ ฝากกดติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับของหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับสะดวกช่องทางไหนก็แวะเข้าไปสอบถามทักทายกันได้เลยครับยินดีให้บริการนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผมพบกันอีกทีคลิปหน้า อี พี หน้านะครับว่าผมจะไป รีวิวรถรุ่นไหนไปส่งมอบรถที่ไหนลูกค้าทำอาชีพอะไรนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวคอยติดตามชมได้เลยฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ